นักเรียนสามคนที่เป็นตัวแทนของแต่ละกลุ่ม นำดินที่ตากแห้งแล้วจากกิจกรรมที่ผ่านมา เทน้ำลงไปในดินเล็กน้อย หลังจากนั้นปั้นเป็นรูปต่างๆตามความสนใจของนักเรียน สังเกตกลุ่มที่หนึ่งว่าปั้นดินได้ง่ายหรือไม่ สังเกตกลุ่มที่สองว่าปั้นดินได้ง่ายหรือไม่ สังเกตกลุ่มที่สามว่าปั้นดินได้ง่ายหรือไม่ หลังจากวางรูปปั้นไว้ให้แห้ง รูปปั้นยังเหมือนเดิมหรือไม่ และเมื่อหยิบขึ้นมาดู รูปปั้นมีรูปร่างคงเดิมหรือไม่ หลังจากนั้นบันทึกผลการทดลอง